สวัสดีครับ ผมนายธวัชชัยวรมณีผู้แสดงครับ
สวัสดีครับ ผมนายธีรพงศ์คำสองศรี รับหน้าที่เป็นผู้บรรยายครับ
สวัสดีครับ ผมนายวัชรพงศ์มโนวงศ์รับหน้าที่ถ่ายภาพครับ
ครับสำหรับในการออกกำลังกายนะครับ ทุกครั้งครับต้องมีการยืดเหยียดกล้ามเนื้อ เพื่อไม่ให้เกิดอาการบาดเจ็บ จากการเล่นกีฬา ครับขั้นตอนที่หนึ่งนะครับ เวลายืดกล้ามเนื้อครับให้ยืดจากมัดใหญ่ไปหามัดเล็กนะครับ การยืด ครั้งที่หนึ่งนะครับ เริ่มจากการยืดตรงปลายเท้าครับ
อันดับแรกของการส่งลูกด้วยข้างเท้าด้านใน ตาจ้องที่ลูกฟุตบอลพร้อมกับเป้าหมายที่จะส่ง ปลายเท้าหลัก จะชี้ไปทางเป้าหมายที่จะส่ง เปิดปลายเท้าที่จะใช้ส่งออกด้านนอกในลักษณะที่ตั้งฉาก กับขาหลัก เพื่อที่จะเพิ่มแรงส่งลูกฟุตบอลไปยังเป้าหมายได้ ใช้จังหวะในการสัมผัสลูกฟุตบอล โดยเน้นตรงกลางลูกฟุตบอล สังเกตดูอีกทีนะครับ เมื่อสัมผัสลูกฟุตบอลแล้ว ให้ follow เท้าไปข้างหน้า เมื่อเตะตามหลักที่ถูกต้อง ลูกก็จะวิ่งไปข้างหน้า ตามเป้าหมายที่กำหนด
การส่งลูกด้วยข้างเท้าด้านในไม่ควรส่งลูกให้แรงหรือเบาจนเกินไป ต้องฝึกฝนจนสามารถควบคุมน้ำหนักการส่งลูกได้อย่างแม่นยำ เพราะการส่งลูกด้วยข้างเท้าด้านใน จะเน้นการส่งที่แม่นยำ การส่งลูกฟุตบอลมีหลายอย่าง มีทั้งการส่งลูกด้วยเท้าด้านใน ข้างเท้าด้านนอก และหลังเท้า การส่งลูกด้วยข้างเท้าด้านใน ข้างเท้าด้านนอก และหลังเท้า จะให้มีประสิทธิภาพ และแม่นยำที่สุด ต้องมีการฝึกฝนจนชำนาญ จึงจะควบคุมน้ำหนักและทิศทางของลูกฟุตบอลได้อย่างแม่นยำ การส่งลูกฟุตบอลนั้นเป็นสำคัญในการเล่นฟุตบอล และเป็นพื้นฐานหลักในการเล่นฟุตบอล ประโยชน์ของการส่งลูกด้วยข้างเท้าด้านใน ประโยชน์ของการส่งลูกด้วยข้างเท้าด้านใน จะใช้ในการส่งลูกเพื่อให้ได้เปรียบคู่ต่อสู้ในระหว่างเกมการแข่งขัน และยังเป็นพื้นฐานของทักษะต่างๆในการเล่นฟุตบอล ทักษะทุกอย่างต้องมีการฝึกฝนจนชำนาญถึงจะฝึกฝนจนชำนาญและนำไปใช้ได้อย่างมีประสิทธิภาพ การเล่นฟุตบอลเป็นการออกกำลังกายอย่างหนึ่ง ขอให้ทุกคนหันมาออกกำลังกายเพื่อสุขภาพกันนะครับ